กูมีบ้านเป็นร้อยกว่าหลังผู้หญิงเป็นพันกว่าคน แล้วมึงอายุจะ 25 แล้ว มึงทำอะไรกับชีวิตไปบ้าง ถ้าคุณอายุประมาณ 15ถึง25 คุณอาจจะคุ้นๆกับประโยคนี้ และเมื่อว่าคุณจะคิดยังไงกับเขานะครับ คุณต้องยอมรับว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในการที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับคนอายุน้อยๆ บวกกับเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไปแล้วด้วย และนี่คือกฎ 3 ข้อของ Andrew Cobra Tate ที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มแล้ว หรือว่าคุณกำลังจะเริ่ม 1. มึงจงอย่าขี้เกียจ 2. มึงจงอย่างโง่ 3. มึงอย่าโอหังให้มาก ข้อ 1 มึงจงอย่าขี้เกียจ คนประมาณ 90%ของโลกใบนี้เนี่ยมีความขี้เกียจอยู่ ถ้าเราขยายความลงไปอีกคืออะไรบ้าง สมมุติคุณตื่นมาทำงาน9โมงถึง5โมงเย็นทุกวัน ทำงานเสร็จแล้วกลับไปบ้านผมก็เลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆความขี้เกียจในที่นี้คือการอยู่กับปัญหาเดิมๆและไม่คิดจะแก้ไขมัน อันนี้คือความขี้เกียจที่แท้จริง หรือว่าถ้าธุรกิจของคุณตอนนี้มีปัญหาอยู่เนี่ย พยายามมองหาวิธีที่มันอยู่นอกกรอบ พยายามอย่าขี้เกียจ 2 คืออย่างโง่ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเริ่มธุรกิจหรือว่ามีธุรกิจแล้วเนี่ยไม่ได้โง่ แต่ว่าแค่ขี้เกียจมากกว่า ซึ่งถ้าคุณไม่ได้พิการทางสมองหรือว่าพิการทางร่างกาย คุณสามารถทำอะไรก็ได้ บางคนพิการทางร่างกายเนี่ยเขายังมี achievement เยอะกว่าคุณเลย อย่างที่ 3 เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทั่วไปที่กำลังจะสร้างธุรกิจหรือว่าเป็นนักธุรกิจก็คือว่าคนไทยอย่างเราหลายคนจะชอบเข้าใจผิดระหว่างความโอหังกับความมั่นใจ ความมั่นใจอ่ะคือกูมีอะไรอยากจะทำแล้วกูมั่นใจว่ามันจะ work ความอวดเก่งอวดดีความมั่นใจเนี่ยมันแตกต่างจากสิ่งที่เรียกว่าความโอหังมาก ความโอหังก็คือว่าผมยกตัวอย่างสั้นๆแล้วกันผมไปตัดผมมาเขาบอกว่าธุรกิจของลูกเป็นไงบ้าง ผมก็ตอบเขาว่าธุรกิจของผมก็ run ไปดีอยู่ช่วงนี้เขาถามกลับมาอย่างสงสัยว่าเออแล้วทำอะไรไปบ้างทำไมธุรกิจถึงดี แล้วผมก็พูดเลยว่า 1 2 3 ผมทำอะไรบ้างระหว่างที่ผมกำลังจะพูดอยู่เนี่ยเขาตัดประโยคผมแล้วบอกว่าต้นทุนสูงชาตินี้ก็เลยสบาย ไปทำมูมาหรือเปล่า ไปไหว้เจ้าที่ศาลาไหนอะไรพวกนี้มันมีทางที่คนอื่นเขาบอกคุณว่าจะต้องทำยังไงบ้าง 1 2 3 แต่ว่าคุณก็เลือกที่จะไม่ฟัง อันนี้ไม่ใช่ความอวดดีอวดรู้หรือว่าความมั่นใจนะ อันนี้คือความไม่รู้และคุณยังโอหังอยู่ ซึ่งในศัพท์ภาษาไทยไม่มีนะ แต่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า arrogant เช่นเดียวกันกับคนที่กำลังจะเริ่มสร้างธุรกิจอยู่และทำธุรกิจอยู่เนี่ย ถ้าคุณมัวแต่โอหังว่าเฮ้ยคนอื่นเขาทำได้เพราะเขามีอย่างนู้นเขามีอย่างนี้เขามีอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ได้เริ่มสักทีสุดท้ายพอไม่ได้เริ่มสักทีธุรกิจก็ไม่โตคุณก็โอหังไปเรื่อยๆเถอะครับทั้งที่มันมีตัวอย่างที่ดีมากมายในบ้านเมืองเราเนี่ยแต่คุณกลับจะไม่ดู อันนี้เป็นกฎ 3 ข้อหลักของ Andrew Tate ที่เขาเคลมว่าจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางชีวิต ผมเชื่อเขาหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่โอหังแล้วกัน ผมเชื่อคนที่เคยทำมาแล้ว